สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับ วันนี้จะพามาดู อุปกรณ์ ชิ้นส่วนส่วนควบของ mobile crane นะครับ อันนี้เรียกว่า ตะขอปั้นจั่นชนิดเคลื่อนที่เนาะส่วนประกอบของมัน ก็จะมีเนี่ย body ของตะขอ อันนี้ ก็เป็นตะขอเนาะมาตรฐานไม่ชำรุดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ปากตะขอไม่ถ่างออกกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ในกฎหมายระบุแล้วเนาะนะครับเพื่อนๆอยากรู้ก็ไปเปิดกฎหมายอ่านดูนะตะขอต้องมี safety latch นะ ลิ้นนิรภัย นะครับหรือเราจะเรียกเอ่ออะไรก็แล้วแต่เรานะบางคนก็เรียก ลิ้นกันสลิงหลุดนะ บางคนก็เรียกลิ้นนิรภัยบางคนก็เรียก safety latch นะครับได้ทั้งหมด นะต้องสามารถที่จะใช้งานได้ไม่ชำรุด นะครับ อ่ะมองขึ้นไปด้านบนหน่อยก็จะเจอตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ นะ โยงเข้ามาหากันอันนี้เป็น limit switch นะครับ limit switch ก็จะช่วยป้องกัน ตะขอปั้นจั่นขึ้นไปชนกับจานรอกนะครับ ไอ้ตัวโน้นคือจานรอกเนาะส่วนประกอบของ จานรอก อ่าเห็นไหม จานรอกก็จะมีความกว้าง ที่สัมพันธ์กับความโตของเส้นผ่าศูนย์กลาง สลิงนะครับตรงจานรอกก็จะมี อุปกรณ์ตัวนี้ นะคอยป้องกันนะครับไม่ให้ สลิงหลุดออกจากจานรอกนะครับ ใหญ่ หรือตะขอใหญ่ หรือ รอก หลัก รอกใหญ่แล้วแต่จะเรียกนะครับ ส่วนอันนู้นเป็นรอกช่วยเนาะหรือรอกเล็ก นี่ก็เป็นรอกใหญ่นะครับส่วนประกอบก็จะ คล้ายๆกับรอกเล็กเห็นไหมข้างบน มี limit switch เหมือนกัน นะป้องกันตะขอชนกับจานรอก ฮุกใหญ่จานรอกก็จะเยอะหน่อยนะครับ เอาไว้เพื่อทดสลิงเนาะเอาไว้เพื่อทดสลิง ยิ่งทดมากนะครับยิ่งยก น้ำหนักได้มากนะแต่ความเร็วก็จะลดลงนะอย่างตัวนี้ ทดไม่ได้เนาะรอกเล็กนะมีแค่เส้นเดียวนะ ยิ่งทดน้อยหรือสลิงน้อยเส้น นะก็ความเร็วก็จะ control ได้เร็วขึ้นแต่เรื่องของการรับน้ำหนักก็จะน้อยกว่าสลิงที่สามารถทดได้หลายรอบนะครับ ก็เป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งของปั้นจั่นนะครับ ซึ่งปั้นจั่นชนิดเคลื่อนที่หรือว่า mobile crane เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะที่เราต้องเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้มันนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความปลอดภัยทั้งหมดนะครับ ปั้นจั่นที่มีสภาพสมบูรณ์นะเป็นไปตาม เขาเรียกอะไรอะตามเอกสารมันอะปจสองอะนะมันก็จะปลอดภัยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเบื้องต้นวิศวกร เครื่องกลนะครับเขาก็ตรวจสอบเซ็นรับรองมาเรียบร้อยแล้วแหละ ทีนี้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเราก็ต้องมา verify นะตรวจเอกสารแล้วก็ต้องมาดูหน้างานด้วยว่าไอ้รถปั้นจั่นเนี่ยมันสภาพมันโอเคไหมเป็นไปตามเอกสารไหมนะครับเอ่อ serial number หรือว่าเลขทะเบียนหมายเลขปั้นจั่นเนี่ยรุ่นยี่ห้อเนี่ยมันตรงกับของจริงที่อยู่หน้างานหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ฝากทริคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ